ถูกพูดถึงไม่น้อยนะฮะสำหรับนางเอกชื่อดังอย่างเพลงกวิตา ลูกสาวของอ้อยกาญจนา หลังนักร้องหนุ่มกวาง AB Normal นั้นโพสต์ภาพหวานยืนคู่กันริมทะเล พร้อมเขียนแคปชั่นแหมเล่นตัวเองก่อนเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อย สำหรับเพลงกวิตานั้นเธอคือใคร เธอก็คือนางเอกช่อง 7 ครับ ลูกสาวของอ้อยกาญจนา นางเอกรุ่นใหญ่ที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเพลงนั้นเกิดวันที่ 10 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2532 เธอนั้นนะครับจบการศึกษาปริญญาตรี จากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคอินเตอร์ครับ และก็จบปริญญาโทที่ University of Birmingham สาขา International Marketing จากประเทศอังกฤษนั่นเองฮะ โดยผลงานในวงการบันเทิงของเพลงกวิตานั้นนะครับ เธอเคยมีผลงานละครที่ออกอากาศทางช่อง7สีด้วย หลายเรื่องด้วยกันครับ อาทิ โดมทอง วันนี้ที่รอคอย เนตรนาคราช สายโลหิตเป็นต้น แถมเธอนั้นนะครับยังพ่วงดีกรีผู้ประกาศของรายการทางช่อง 7 อีกด้วย นอกจากนี้ฮะสาวเพลงกวิตานั้นยังมีผลงานทางโทรทัศน์ช่อง 8 อีกด้วยครับสำหรับชีวิตส่วนตัวของเพลงกวิตานั้นนะฮะเธอเคยแต่งงานมาแล้วกับพัฒณัฐพัฒน์ศรีบุญเรือง แฟนหนุ่มนักธุรกิจผู้บริหารสายการบินเมื่อเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2561 ด้วยสินสอดประกอบด้วยแหวนเพชร ชุดเครื่องเพชร ทองคำและเงินสด มูลค่า 9 ล้านบาท หลังคบหากันมา 16 ปี ซึ่งตอนนั้นนะครับเพลงกวิตาก็เจอดราม่าว่าเป็นคุณนายอวดรวย รีบแต่งเพราะสามีรวย ซึ่งเธอนั้นให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ครับว่า ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปจริงๆ มันไม่ใช่ยุคที่เรานั้นจะต้องมาจับคนรวยแล้ว เราจะมาหากินเองได้ และสิ่งที่เขามองมันก็ไม่ใช่นิสัยของเราด้วย รวมถึงการที่เพลงแต่งงานครั้งนี้ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเพลงจะต้องออกจากวงการออกไปให้สามีเลี้ยง แต่เพลงยังคงทำงานอยู่ยังเป็นนักแสดง ก่อนมีข่าววงในครับว่าสาวเพลงกวิตานั้นหย่าสามีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2566 โดยเผยสาเหตุจับได้ครับว่าฝ่ายชายนั้นมีผู้หญิงอื่น ขณะนี้กำลังยื่นฟ้องบุคคลที่ 3 โดยคดีอยู่ในขั้นตอนตามกฎหมายนั่นเองครับ ส่วนเส้นทางรักของเพลงกวิตากับกวาง AB Normal นั้น เริ่มต้นขึ้นอย่างไร และความสัมพันธ์กับอดีตสามีจบลงอย่างไรนั้น ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองครับ